แม่
อะไร
กลับก่อนพรุ่งนี้ทำงานเช้า
อ้าว กลับแล้วเลย
เดี๋ยวไว้แวะมาหาใหม่
เออ
เอาไว้กินขนม
โอ๊ย ไม่เอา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 
เออไปเถอะ
มีใช้เปล่าลูก
มี เอ้า
โอ้ยเยอะไปไม่เอา เอาไว้แม่ก็ไม่ได้ใช้อะไรลูกเก็บไว้
ไปซื้ออะไรต่ออะไรของแม่กับข้าวขนมอะไร
ไม่ได้ใช้เลย น้ำพริกน้ำปลาแม่ก็กินได้
ไม่อ่ะ
มาให้อะไรเยอะแยะเราเปล่า เยอะไป มีใช้ป่ะลูก
พอ ไปเถอะ
เออ
แบ่งๆกันเอ้า
แม่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะหรอก
งั้นเดี๋ยวเปาฝากไว้ที่พ่อนะ
ไอ้เดี๋ยวมา ไปให้พ่อมึงซื้อเหล้าหมด แม่ให้ทุกวันอยู่แล้ววันละกัก ปิดให้เข้ามัวซัว ซื้อเหล้า ไม่ต้องเอามาให้หรอกมาให้ทำไม เอาจากนั้นก็มานี่
เออ
เออเข้าใจลูก โอ้ย เงินเยอะแยะให้เยอะ เอาให้ตัวเองมีใช้ก่อนแล้วค่อยมาให้
กลับแล้ว ไว้มาหาใหม่
เออไปแม่ไปส่ง ก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอก เดี๋ยวค่าฟงค่าไฟยังไม่ได้จ่าย
อืม
ค่าน้ำมาอีกแล้ว นี่ที่เองให้มาแม่ก็ใช้เกิดประโยชน์ได้แหละ พอเปล่าก็ไม่รู้
เอาไปจ่ายมา
เฮ้ยไม่เอา ให้อะไรเยอะแยะเอาไม่เอาไม่เอา เอาไปเติมน้ำมูกน้ำมันเลย เออ
เอาไปจ่ายแหละ
โอ้ย เก็บไปเถอะ
ทำไม
แม่ก็ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านไม่ได้ใช้อะไรมากมายหรอก ภาระมันก็มีเนี่ยที่เห็นเนี่ยแหละ ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวรายวันเออ
เออเออ
เออ ให้แม่เยอะแยะ ให้วางไว้นั่นแหละเออ ขับรถดีๆละ
อ่า โอเคแม่สวัสดี